ข้อ 12 เขาให้เงื่อนไขมา 3 ข้อ และให้ a เนี่ยเป็นจำนวนจริงที่ทำให้ตรงนี้เท่ากัน แล้วให้หาค่าของตัวนี้ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยต้องมาหาความสัมพันธ์ของ fx กับ gx ในเทอมของ x ก่อน เราจะให้เงื่อนไขคอเนี่ยเป็นสมการที่ 1 แล้วเราจะแทนค่า x เนี่ยเป็นลบ x เพื่อให้ใช้เงื่อนไขกกับขจะได้ตามนี้ ใช้เงื่อนไขกกับขเนี่ยเราก็จะได้ค่านี้มาให้เป็นสมการที่ 2 แล้วเอาสมการที่ 1 กับ 2 เนี่ยมาบวกกัน จะได้ตัวนี้ แล้วเอาลบ2เนี่ยไปหาร ก็จะได้ gx เนี่ยเท่ากับตัวนี้ แล้วจากนั้นเนี่ยเราเอา gx เนี่ยไปแทนในสมการที่ 1 เราก็จะได้ตัวนี้มา หาค่าเนี่ยเราจะได้ fx เนี่ยเท่ากับลบ 2x แล้วเขาให้เงื่อนไขใหญ่มาก็คือตรงนี้มา เราก็ใช้เงื่อนไข gx กับ fx เนี่ยแทนไปเราจะได้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะลบ2เข้าไปคูณ ตรงนี้ลบจะลบเป็นบวก แล้วก็เอา2ที่เป็นบวกเนี่ยกระจายเข้าไป ก็จะได้ค่านี้มา ลบ20กับ20ตัวเนี้ยจะตัดกันได้ ลบ 2a ลบ 2a เนี่ยจะได้ลบ 4a ลบ 4a เท่ากับ100ลบ100ยัน a เนี่ยจึงเท่ากับ25 แล้วก็ a ตัวเนี้ยไปแทนตรงนี้ เราก็จะได้ตัวนี้มา เราก็ทำข้างในก่อน g 25เนี่ย แล้วก็ไปใช้เงื่อนไขของ gx คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้ลบ625 แล้ว f ลบ625เนี่ย แล้วก็ไปใช้เงื่อนไขของ fx คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้ 1250 เพราะฉะนั้นข้อที่ 12 จึงตอบตัวเลือกที่ 1 ขอขอบคุณข้อสอบและแนววิธีการทำจากเว็บไซต์ ratcenter.com ด้วยนะครับ